สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ท่านครับ เอามื้อนี้ลุยงานให้ครับ ผานบุกเบิกนะครับ รับจบที่ยี่สิบไร่ครับ ยี่สิบไร่ก็ลุยกันต่อครับ เอา L ห้าศูนย์ สองคันครับ แล้วก็จอห์นเดียร์ ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ ดี ก็ไถนำกันครับวันนี้ ลงงานสามคัน ดินนี่แข็งเอาเรื่องครับ อันนี้ไถพริก พริกคายาครับ ฝนตกก็จะไถอีกรอบนึงครับ ไถเป็นผานพ่วน ผานพ่วนหา ผานพ่วนหกครับ ซับอีกรอบนึง อันนี้ไถคายาไว้ก่อน เดี๋ยวพอเบิ่งการทำงานครับ เอาเบิ่งไปมือนี้ไปแบบชิวๆครับบ่ดุดัน เอามื้อนี้เอางานแบบสบายๆไถให้ครับ ยังบ่ทันได้ลุยป่า โอ้ ดินนี่แข็งเอาเรื่องครับ ดินแข็งเอาเรื่อง เอ่อ ต้องลงหางตามอย่างเดียว เพราะว่าพานหกหรือว่าพานหานี่บ่ไหวครับ ดินแข็งแห้ง อันนี้ไถยังบ่อยากเข้าเลยครับ ขนาดจอห์นเดียร์หางบักใหญ่ แต่ว่าก็ลงเลิกกูคูโบต้าอยู่ เพราะว่าหางมันใหญ่กว่ากันครับ แล้วจอห์นเดียร์ก็สิไถลงได้เลิกกว่า เอานะครับ เดี๋ยวบางคนถามว่านะครับว่า เป็นหยังคือ <laughs> คลิปก่อนเห็นเอิ่นว่า L ห้าศูนย์ นี่เป็นคันน้อยนะครับ เอิ่นจอห์นเดียร์เป็นคันใหญ่กะ จริงๆมันผมก็มีรถสองคันแหละ แต่ว่าถ้า ถ้า ถ้ามองในระยะสายตานะครับ บ่มองตัวเลข คือจอห์นเดียร์นี่หุ่นจะใหญ่กว่านะครับ หุ่นใหญ่กว่าการทำงาน ไถลึกกว่านะครับ อันนี้ผมสิบ่เว้าเรื่องข้อดีข้อเสีย เพราะว่ามันดีข้อเสีย <laughs> มันคนละอย่างกันนะครับ มันก็มีดีมีเสียต่างกัน อันนี้คือเว้าถึงเรื่องของ <laughs> รถคันใหญ่นะครับ ว่าเดี๋ยวพอเห็นถามกันเข้ามาหลายว่าเป็นหยังคือเอิ้นรถสีส้มว่ารถคันน้อยนะครับ แต่ว่ามันก็เอิ้นจากหุ่นเนาะนะครับ ในบ้านมันก็เอิ้นรถคันน้อยรถคันใหญ่ครับ แต่ว่ามันก็เป็นห้าสิบแรงม้าคือกัน แต่ว่าจอห์นเดียร์นี่จะแบกอุปกรณ์ได้ใหญ่กว่านะครับ แล้วก็ถ้าเป็นงานดันก็จะได้หลายกว่านะครับ เพราะว่าอย่างที่กำลังแรงเครื่องหลายกว่าครับแล้วก็น้ำหนักก็หลายกว่านะครับ แต่ว่าจะให้ไปปั่นนาไปยกร่องไปขุดมันสู้คูโบต้าบ่ได้นะครับ รถมันดีต่างกัน <laughs> ดีเสียต่างกันครับ เอานนๆเถอะครับคูโบต้าสิได้ออกงานช่วงนี้ ส่วนใหญ่ก็มีแต่รถคันเขียวครับไป ถ้าให้เทียบเลย <laughs> ในสองตัวรถกับจอห์นเดียร์ก็จะใหญ่กว่าเห็นครับใหญ่กว่าสูงกว่านะครับ ต่อหลังกับขอบสิบแปดครับคูโบต้าขอบยี่สิบหก นะครับอันนี้จะมองจากในระยะสายตานะครับบอบอต้องไปมองอ่าบอต้องมองในเรื่องของตัวเลขนะครับว่าหาทิปสำคัญกับหาทิปสำคัญกันกับแมนอยู่แต่ว่าถ้าเป็นงานบุกเบิกงานหยังสีกะ จะได้คนก็ต้องเน้นรถที่มันมีขนาดที่ใหญ่กว่าแล้วก็กำลังที่หลายกว่านะครับ แต่ว่าอันนี้บ่ได้ว่ารถคูโบต้าบ่แห้งนะครับอันแห้งคือกัน ครับผมก็เลยเอิ้นรถคันว่าคันใหญ่นะครับผม อ่ะอันนี้เข้าใจตรงกันนะครับอธิบายให้ฟัง ส่วนการทำงานก็ คูโบต้านี่ก็ หลักพันสามครับใบยี่สิบสองนิ้ว เอาใส่เวทข้างละสองก้อนว่าจะเอาอีกใส่อีกอยู่ข้างข้างละก้อน เฮ้ยใส่ข้างละก้อนนะครับเดี๋ยวจะเอาเพิ่มอีกเป็นข้างละสองก้อนมาที่ ใส่สปริงกาวน่ามากอะรอบก็เร่งขึ้นหลายขึ้นครับกำลัง ก็หลายขึ้นครับหลายขึ้นกว่าเก่าหลายนะครับ อันส่วนการกินน้ำมันนี่ประหยัดบ่หรือว่าบ่ประหยัดก็ บ่น่าจะต่างปานใดแต่อาจจะต่าง ขึ้นมาอยู่ดอกครับจักหน่อยหนึงเพราะว่าเราบ่ได้เหยียบ เราบ่ได้เหยียบคันเร่งหลายครับเราใส่รอบที่น้อยลง นะครับบัดนี้กำลังมันก็สิบ่ค่อยได้ไปดึงเครื่องรถนะครับ ก็เลยเป็นว่าใส่สปริงนี่รอบมันจะเหลือขึ้นนะครับ อันนั้น จอห์นเดียร์นี่มาช้าแน่เพราะว่า หัดใหม่ครับเพิ่งเอามาเจิมให้ เพิ่งหัดหัดไถ นะครับเด็กน้อยเอามาหัดไถ นะครับให้เรียนรู้ไปเรื่อยๆครับ แล้วก็เป็นเองอันนี้เป็นงานไถเป็นไรบ่ได้ไถเป็นชั่วโมงนะครับ อ๋อซาบ่เป็นหยังนะครับ ขอแค่ ได้จับได้บายนะครับพอได้ฮู้ นะครับว่าเป็นจังได พวกนี้ก็ ก็เก่งแล้วนะครับ สองคันนี่เก่งแล้ว ไถนี่สบายๆเลย ไถบ่อยากลงครับพี่น้องดินแข็งหลาย ดินกะแข็งหญ้ากะหลาย บ้านดงเสือเอาโลด โอ้ย หัดใหม่ครับ ให้ลองจอห์นเดียร์เทื่อแรก หัดไถทางไอ้หัดไถหางสามครับ เรียนรอบบ่ทันบ่ทันได้ปานใดนะครับเลี้ยงหางกับบ่ทันบ่ทันเป็น นะครับ เอาหาเรียนรู้ไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็เป็น น้องมันยังตื่นรถอยู่ แต่จอห์นเดียร์ก็สิไถเข้ากว่าอยู่ครับ ไถเข้าเลิกกว่า อื้อ ฮ้อนก็ฮ้อนครับบัดนี้ ใจซอยกันให้มันเหลียวไว้ <laughs> นะครับไปงานอื่นต่อ ดูกันต่อครับ หญ้านี่แทบจะบ่พลิกเพราะว่าหนาหญ้านี่หนาแห้งอันนี้ขนาดออกจูดออกแล้วครับยังยังซ้ำนี่นะ หญ้านี่หลายแห้ง ไถไว้ครับฝนตกมาซับอีกรอบหนึ่ง นี่ก็ L ห้าหนึ่ง L ห้าศูนย์นะครับแต่ติด L ห้าหนึ่ง L ห้าหนึ่งศูนย์แปด หางสามตาสร้างครับ โอ้ยไงก็ไง มาแข็งคักแข็งแหน่แต่นอ อ่ะเดี๋ยวพายางเมืองจอห์นเดียร์ครับ ยังบอกของปานใดครับยังยังกึกกึกกักกักอยู่ เอากระจังหน้าใส่เป็นเลดครับ ใส่เลดปิดตาไฟไว้ปิดกระจังหน้าไอ้ปิดตะแกรงไว้ กันไม่ทังครับตะแกรงขาดดู ไม่มันทังนะครับก็เลยปิดไปเลย ปิดเตาเฮ็ดแบบถอดได้ครับใส่น็อตยึดเอาพยายามไถให้ก็ ช่วงเฮ็ดให้ก็จะถอดออกครับให้มันเหลือแต่ตะแกรงคือเก่าอันนี้ช่วงนี้มันเข้าป่าดูครับ ดู โอ้ย จากไถยากครับเพราะว่าให้เพิ่นบ่ขุด ให้บ่ได้ขุดมัน ปลูกแบบปลูกไว้ซื่อๆปลูกแล้วก็บ่ได้ขุดครับดินก็เลยแข็ง เลยแข็ง ถ้าเราเอารถไถ ขุดเอาหัวมันแต่แหลกมันก็สิไถบ่ยากนะครับ มันนี่ยังบักหลายเลย ร่องนี่ยังบักสูงครับ ดินก็แข็งบัดนี้ มันจะบ่คือเฮาตอนเฮาไถเอามันแล้วถ้าเฮาไถเอามันแล้วนี่มันไถมันก็สิไถง่าย เพราะว่ามันก็สิดินมันจะแตกนะครับ แต่ว่าอันนี้ โอ้รถสามคันนี่ก็เร็วเนาะ ใส่ไปแป๊บเดียวนะ สามไร่ ประมาณสามไร่ครับเพราะว่าให้มันยาว ไถแป๊บเดียว ประมาณ ประมาณจะน่าจะประมาณไอ้ ยี่สิบกว่านาทีได้ ไถยากครับ ไถยาก โอ้ยง่ายก็ง่ายครับ ใครแต่ว่าจอห์นเดียร์ มันเป็นรถเทอร์โบใส่เฮ็ดกรองไอ้อากาศใส่ ไอ้กรองแก้วครับดักฝุ่น โอ้ซอยได้หลายครับถ้าบ่ใส่นี่ดินนี่บ่ทนแต่สิเป่าครับเพราะว่า รถเทอร์โบมันดูดอากาศหลาย สังเกตบ่ครับว่า ส่วนใหญ่รถที่ติดเทอร์โบมาหรือเป็นเทอร์เทอร์โบไอ้พวกเทอร์โบซิ่งนะครับเขาจะ ถ้าเป็นโบของดีๆเนี่ยเขาก็สิ ให้ลูกค้าติดพวกชุดกรองเปียกกรองอันนี้พร้อมนะครับสังเกตมาเลยถ้าเป็นโบราคาถือราคาเจ็ดแปดพันนี่ก็ ส่วนมากจะเป็น ถามว่าได้กำลังบ่ส่วนมากก็จะ ก็ได้ครับแต่ว่าอาจจะบ่หลาย ส่วนใหญ่จะได้ในเรื่องของเสียงครับ สังเกตมาเลยว่าเทอร์โบที่เป็นเทอร์โบซิ่งที่ราคาสูงๆแน่สามหมื่นขึ้นสี่หมื่นนี่ สังเกตบ่ว่าครับว่าเขาสิมีติดกรองเปียกให้พร้อมพวกกรองดักฝุ่นนะครับเพราะว่าหยังรถ มันจุดระเบิดแห้งกว่าเก่านะครับมันก็เลยต้อง อ่า เฮ็ดตัวดักฝุ่นซอยเพราะว่ามันมันบ่ทนเป่ากรองเพราะว่ามันดูดอากาศแห้งนะครับ มันจะบ่เหมือนพวกเทอร์โบราคาถูก ถ้าเทอร์โบราคาถูกก็ราคาหลักส่ำ เอ่อเจ็ดแปดพันหรือว่าถึงหมื่นนี่ส่วนใหญ่มันจะเป็นเทอร์โบ ที่ บ่ค่อยออปชั่นบ่ค่อยหลายนะครับ เดี๋ยวก็ ความร้อนขึ้นแน่อันนั้นอันนี้แน่นะครับผม สำหรับเทอร์โบที่ราคาบ่ค่อยแพง แต่ว่าถ้าเอาเรื่องเสียงเรื่องนี้ก็โอเคครับได้ เอาครับผมเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แหละครับ เอาภาพเบิ่งหน้างาน ประมาณนี้ออกซุมือครับออกซุมือสำหรับงาน ส่วนใหญ่จะเป็นจอห์นเดียร์ออกซุมืองานบุกเบิก คูโบต้าที่เป็นงานไถที่ เจ้าของงานมันบ่ค่อยซีเรียสเรื่องความลึกก็ก็ได้ไปนำกันครับ แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นจอห์นเดียร์นะครับสำหรับช่วงนี้หลาย หลายนี่คือหมายถึงว่าออกงานดูหลายนะครับ แต่ก็พวกรถไถใหญ่พวกฟอร์ดเขา ส่วนใหญ่จะเป็นงานงานบุกเบิกครับเบิกป่าปรับหน้า แต่งานไถไร่นี่ไถกระถาฝนเบิดครับ <laughs> เอาครับผมประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับท่านใดที่ชื่นชอบก็ฝากกดติดตามนะครับ เจอกันใหม่เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ